สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Bucket ค่ะ โอ้ย ลืดมาก รอป๊อปคอร์นนานมากนะแต่มา นะคะ หนังเข้า 11 โมงนะคะ ตอนนี้ 10 โมง 50 แล้ว อีก 10 นาที เดี๋ยวไม่ได้ดูหนังนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้ซื้อมาเป็นอีนี่นะ ต้องขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอ่ะว่าวันนี้ได้อะไรมานะคะ วันนี้นะคะซื้อเป็น bucket แยกมานะ ก็คือชุดนี้นะคะ ราคา 200 กับ 70 บาทนะคะ ตัวป๊อปคอร์น170 น้ำอย่างเดียวนะคะ 100 นะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันอยากได้จริงๆ มันคืออันนี้นะคะเตเนว <laughs> อันนี้ แก้ว Trumbull นะคะของน้อง Minion เตเนวคือที่ไอคอนน่ะนะคะ เขาจะมีแบบเหมือนขายแยกอะเป็นพวกโมเดลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายอย่างมากเลย เขาแยกไว้นะคะ แล้วก็ไปบังเอิญไปพอดีซื้อ bucket ทุกอย่างของเขาอะครบหมดแล้ว มันไม่มีช่วงนี้มันไม่มี bucket ออกนะคะ มันไม่มีหนังฟอร์มยักษ์อะไรคงน่าจะรอ Ant-Man ก็เลย เหลือไปเห็นว่า อุ้ยมันมีแก้ว Minion อยู่นี่นะคะ อันนี้แก้วอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รวมอย่างอื่นเลยนะคะ300 กับ 90 บาทนะคะ ก็เลยอ่ะซื้อแก้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่มีอะไรให้ดิฉันสะสมอีกแล้วนะคะ หลังจากรอบที่เราซื้อแก้วอวตารไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะคะ แต่เนื่องจากมันไม่มีอะไรซื้อจริงๆ สวยดีนะคะ น่ารักดีนะคะ แล้วก็ฉันต้องเก็บกล่องด้วยไหมเนี่ยเนี่ย Universal นะคะ Illumination นะคะนะคะ เป็นสตูดิโอที่ผลิตตัว Minion นะคะ ก็น่ารักดีค่ะนะคะ พอดีอยากเปลี่ยนแก้วด้วยนะคะ ก็เลยซื้อเลยดีกว่านะคะใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็ความไม่รู้ว่ามีทุก Major ทุกสาขาหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะซื้อในทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่อันนี้มันสวยดีชอบมันดูน่ารักนะคะก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ 390 บาทเท่านั้นนะจ๊ะวันนี้ ไปละค่ะ เดี๋ยวรีบเข้าไปดูหนังก่อนค่ะเดี๋ยวคงเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ไม่ไหวค่ะ หนังยาวมากไททานิกค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะ See ya.